พี่น้องผู้ที่ อีหม่านและศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลายสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ให้ โอกาสกับเราที่ได้มีชีวิต อยู่ในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้เราอยู่ในช่วงวันที่12ของเดือนชะอ์บานแน่นอนว่าอีก10กว่าวันที่เรานั้นจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนอันมีเกียรติ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ให้โอกาสกับเรา สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเตาบัตตัวกลับเนื้อกลับตัว และเป็นความดีสำหรับผู้ที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ที่ได้เพิ่มพูนความดีของเขา ในเดือนรอมฎอน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเดือนชะบานนั้นก็เป็นอีกเดือนหนึ่งเป็นเดือนที่8ของปฏิทินอาหรับ คำว่าชะบานนั้น เป็นเดือนที่บรรดาชาวอาหรับนั้น ต่างคนก็แยกย้ายกันออกไปหาปัจจัยยังชีพบางคนก็ออกไปหา นะครับ อาหารหรือบางกลุ่มก็ออกไปทำสงคราม เพราะว่าเดือนก่อนชะบานนั้นเป็นเดือนรอญับเป็นเดือนต้องห้าม นะครับในยุคก่อนนั้นที่เราเรียกว่ายุคญาฮิลียะห์นั้นพวกเขาจะให้เกียรติในเดือนรอญับ แล้วก็แน่นอนพี่น้องครับ ในเดือนชะบานนั้นยังมีสุนนะห์ การปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้อง นำมาปฏิบัติและเป็นการส่งเสริมเป็นการรักษาสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะรับการงานของบ่าว เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่ผู้คนส่วนมากจะหลงลืม จะไม่ให้ความสำคัญในเดือนนี้ และเป็นเดือนที่คุณงามความดี ของบ่าวของพระองค์นั้นจะถูกยกขึ้นไปในรอบปี นะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านอุซามาบินเซด ได้กล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ยารอซูลุลลอฮ์ลัมอารากะตะซูมุชะฮรันมินัชชูฮูรมาตะซูมุมินชะบาน ท่านอุซามาบินเซดนั้นถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเลยในบรรดาเดือนต่างๆเว้นแต่เดือนชะบาน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยตอบคำถามของท่านอุซามะห์บินเซดบอกว่า สาเหตุที่ท่านนบีนั้นถือศีลอดในเดือนนี้มากเป็นพิเศษก็เพราะว่า ซาลิกะชะรุลยักฟุลุนนาสุอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอน สาเหตุที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญในเดือนนี้ก็เพราะว่า เดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่ผู้คนส่วนมากจะหลงลืมเป็นเดือนที่อยู่ระหว่างเดือน รอญับกับรอมฎอน นะครับวะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอูฟีฮิลอามานอิลาร็อบบิลอาลามีนนบีบอกว่าในเดือนนี้นะครับการงานของบ่าวนั้นจะถูกยกขึ้นไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอุฮิบบุอัยยุรฟะอะมะลีวะอานาซออิม นะครับนบีบอกว่าฉันก็ ชอบที่จะให้ คุณงามความดีนะครับอามันของฉันเนี่ยถูกยกขึ้นไปในสภาพที่ฉันนั้น ถือศีลอด นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวบทที่เป็นการบ่งชี้ถึงความประเสริฐของเดือนชะบาน ท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าการงานของมนุษย์ในรอบปีนั้นจะถูกยกขึ้นสู่ฟากฟ้าในเดือนชะบานนี้เอง นะครับและสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องปฏิบัติ ตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือการถือศีลอด ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่าลัมยะกุนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟิชชะฮริมินัสซะนะฮ์อักซะรุซิยามันมินฮุฟีชะบาน ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่าฉันไม่เคยเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เลยที่ถือศีลอดในรอบปีมากเท่ากับการถือศีลอดในเดือนชะบาน นะครับและท่านหญิงไอชะฮ์ก็บอกว่า นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะใช้ช่วงเวลาแห่งความประเสริฐก่อนที่จะเดือนรอมฎอนนั้นจะมาถึง ท่านอิหม่ามอิบนุรอญับได้กล่าวว่า สาเหตุที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญกับเดือนชะอ์บานก็เพราะว่า เพื่อที่จะให้การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น มีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการถือศีลอดตั้งแต่เนิ่นๆนะครับในเดือนชะอ์บานเนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเหน็ดเหนื่อยหรือการทำอิบาดะห์ที่เหน็ดเหนื่อย นะครับฉะนั้นหากใครก็ตามนะครับที่อยากจะให้การถือศีลอดของเขาในเดือนรอมฎอนนั้น มีคุณภาพนะครับ ทำอามัลอิบาดะห์ได้เต็มสมบูรณ์แบบเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การถือศีลอดตั้งแต่เดือนชะบานนี้ไปนะครับเป็นสิ่งที่จะทำให้การถือศีลอดหรืออามัลคุณงามความดีต่างๆในเดือนรอมฎอนนั้นเราสามารถที่จะปฏิบัติได้มากยิ่งขึ้น พี่น้องผู้ศรัทธาครับอีกประการหนึ่งนะครับ เดือนชะบานนั้นก็ยังเป็นเดือนที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานั้น ชดใช้บวชของนาง นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับผู้หญิงนะครับที่ไม่สามารถที่จะบวชในเดือนรอมฎอนได้อาจจะมีอุปสรรคนะครับตามที่ศาสนากำหนดไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งครรภ์ให้นมบุตรนะครับหรือในสภาพที่นางมีประจำเดือน ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า ฉันเนี่ยยังคงมีบวชในเดือนรอมฎอนอยู่นะครับ แล้วก็ฉันก็ไม่สามารถที่จะชดใช้เดือน การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้เว้นแต่ในเดือนชะอ์บาน นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประการนะครับที่ส่งเสริมให้ บรรดาผู้ที่ยังขาดศีลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นแม่บ้านภรรยาของเรานะครับก็ช่วยกันนะครับที่จะให้การถือศีลอดที่เป็นวาญิบนั้น ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนที่รอมฎอนใหม่จะมาถึง ประการต่อมานะครับในสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเดือนชะอ์บานนะครับนั่นก็คือการส่งเสริมให้มีการอ่านอัลกุรอานให้มาก ท่านซะลามะห์อิบนุกุเฮนรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าชะรุนชะบานชะรุนกุรอนะครับเดือนชะบานนั้นเป็นเดือนของนักอ่าน นะครับแสดงว่าในคำกล่าวของ สลัฟนั้นเป็นการบ่งชี้ถึงว่าเป็นการเตรียมพร้อมสภาพร่างกายจิตใจ นะครับทุกอย่างเพื่อที่จะรอการต้อนรับของเดือนรอมฎอนนะครับตัลอัมอิบนุเกสบอกว่า เมื่อเดือนชะบานมาถึงนะครับพวกเราก็จะใช้เวลาส่วนมากในการ อ่านอัลกุรอาน นะครับถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการ ได้มีชีวิตอยู่อีกครั้งหนึ่งในเดือนรอมฎอนอันมีเกียรตินะครับในสุนนะต่อมาพี่น้องครับคือการบริจาค นะครับการบริจาคที่ท่านอิบนุฮะญัร เมื่อเดือนชะบานเข้ามาสู่นะครับก็เมื่อพวกเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ในเดือนชะบานนั้นพวกเขาก็จะทำการศึกษาอัลกุรอานแล้วก็จะมีการจ่ายซะกาต นะครับแจกจ่ายซอดากอฮ์มากมายท่านอานัสบินมาลิกบอกว่า บรรดาสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเขาเห็นเดือนชะบานเนี่ย พวกเขาก็จะเตรียมพร้อมแล้วนะครับในเรื่องของการศึกษาอัลกุรอาน นะครับในการนำซะกาตไปแจกจ่ายนะครับนำอาหารไปแจกจ่ายเพื่อที่จะให้มีความพร้อมมากที่สุดในเดือนรอมฎอน นะครับแจกจ่ายซะกาตเพื่อที่จะให้ ผู้คนที่ยากจนนั้นได้บวชสุนนะห์และก็เตรียมความพร้อมในการถือศีลอดวาญิบในเดือนรอมฎอนนะครับนี่เป็นแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อีกประการหนึ่งนะครับสิ่งที่เป็นความประเสริฐในเดือนชะอ์บาน นั่นก็คือเราจะต้องอภัยซึ่งกันและกัน นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน ก่อนที่ความดีของเรานั้นจะถูกปฏิบัติ นะครับในความดีต่างๆมากมายเนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่ท่านนบีพูดถึงเดือนชะอ์บานก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน นะครับมีปัญหากับใคร นะครับโกรธใครมาทะเลาะกับใครเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดพี่น้องครับเราอย่ารอจนถึงวันอีด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ในหะดีษซอฮีฮ์นบีบอกว่ายัตตลิอุลลอฮุอิลาคัลกิฟีไลลาตินนิสฟิมินชะอ์บานฟะยักฟิรุลิญะมีอิลคัลกิอิลลาลิมุชริกเอามุชาฮิน พี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมองลงมายังบ่าวของพระองค์ในค่ำคืน15ของเดือนชะอ์บาน นะครับในกลางเดือนชะอ์บานและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้ทุกคนเลย นะครับบรรดาผู้ที่เป็น ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺยกเว้นคนสองประเภทหนึ่งผู้ที่มีภาคีสองผู้ที่ โกรธกันอยู่นะครับยังไม่คืนดีกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องครอบครัวนะครับเพื่อนสนิท หะดีษบทนี้เป็นการบ่งชี้ถึงความประเสริฐ ของเดือนชะอ์บานแต่ไม่ได้ บ่งชี้ถึงการเจาะจงในการถือศีลอดเฉพาะวันที่15ที่เราเรียกว่านิสฟุชะบานหรือการกำหนดอิบาดะห์ละหมาด100รอกะอัตซิกรอ่านยาซีน3จบ หะดีษบทนี้ไม่ได้หมายความอย่างนั้น นะครับ เพราะว่าไม่มีแบบอย่างและการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่สิ่งที่เป็นการกล่าวนี้เป็นการกล่าวโดยความประเสริฐโดยรวมของเดือนชะอ์บานนั่นเอง นะครับฉะนั้นเป็นอีกความประเสริฐหนึ่งที่เราควรจะตระหนักและให้ความสำคัญคือขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เรารอดพ้นจากการมีภาคี และขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้น คืนดีกับพี่น้องของเรา นะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญมากหากว่าเราคืนดีกันแล้ว นะครับอภัยกันแล้วเนี่ยอามัลอิบาดะห์ทุกอย่างในเดือนรอมฎอนนั้นจะถูกตอบรับ เพราะแน่นอนพี่น้องครับ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวเน้นย้ำนะครับว่าคุณงามความดีของผู้ศรัทธานั้นจะยังคงหยุดอยู่บนที่ชั้นฟ้าจนกว่าเขาจะคืนดีกับพี่น้องของเขา นะครับฉะนั้นวันนี้เราทำความดีมากเท่าไหร่แต่ถ้าเรายังโกรธกันอยู่ยัง ทะเลาะกันอยู่เนี่ยนะครับ ความดีของเราก็จะไม่ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่เป็นเรื่องหนักมากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้กับพวกเรานะครับประการต่อมาคือการขอดุอา นะครับบรรดาชาวซะลัฟนั้น นะครับมีความประสงค์อย่างยิ่งที่จะให้ชีวิตของเขานั้นได้ประสบกับรอมฎอน ได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนพวกเขาใช้เวลา6เดือนในการขอดุอา นะครับพอรอมฎอนจากไปแล้วเขาก็ยังขออีก5เดือนเพื่อที่จะให้คุณงามความดีที่เขาทำในเดือนรอมฎอนนั้นถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องครับนี่ก็คือความประเสริฐและสิ่งที่เป็นสุนนะห์ นะครับที่ให้เรานั้นเตรียมตัวนะครับสภาพจิตใจร่างกายของเรานะครับพร้อมที่จะทำอามัลอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนอันมีเกียรติที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเรามักจะเห็นผู้คนมากมาย นะครับที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของธุรกิจนะครับแต่เรากลับลืมเตรียมพร้อมสภาพร่างกายของเราในการถือศีลอดในการซิกรุลลอฮ์ในการละหมาดนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเพราะคือความดีของเราที่จะได้ถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นะครับแล้วก็อิบาดะห์อื่นๆอีกมากมายนะครับก็ให้เราสามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อที่จะให้ สภาพร่างกายของเรานั้นมีความพร้อมนะครับแน่นอนท่านอบูบักรอัลบักรีได้บอกว่าเดือนรอญับนั้นเป็นเดือนเปรียบเสมือนกับการหว่านเมล็ดพืชนะครับเดือนชะบานเปรียบเสมือนกับการรดน้ำพรวนดินส่วนเดือนรอมฎอนนะครับเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับเมื่อเรา ปลูกมันเอาไว้รดน้ำมันอย่างดีในเดือนชะบานนะครับโอกาสเก็บเกี่ยวของเรานะครับผลบุญความดีนั้น นะครับเราก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยฉะนั้นหากว่าใคร ไม่เตรียมพร้อมตัวของเขาสภาพร่างกายของเขานะครับมันก็จะทำให้ผลบุญในเดือนรอมฎอนนั้นก็ ขาดตกบกพร่องไปนะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนและได้ถูกตอบรับจากคุณงามความดีนะครับที่เราพยายามที่จะทำในเดือนรอมฎอน